อาขายน้ำพริกต่อยนิดนึงกูด่ามาเยอะแล้วแอดมินฝากปากตะกร้าให้หน่อย ฝากปากตะกร้าให้หน่อย กูจะขอขายของนิดนึงเดี๋ยวกูจะลงไลฟ์สดแล้ว เพราะว่าสามโมงครึ่งเดี๋ยวกูต้องออกจากบ้านต้องไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นนี่ไม่ได้เก็บหาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะไปขอ statement ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนแล้วก็จะ แล้วก็จะไป ไลฟ์สดบ้านคุณกันจอมพลัง เดี๋ยวกูขายของก่อน ควรปากตั้งแต่หกพันไม่ได้หรอกกูกำลังด่าอยู่ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยช่องนี้ช่องจริง ฝากกดดาวฝากกดใจฝากกด ฝากกดจอกดใจด้วย ฝากขอจอขอใจด้วยจ้า ช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะอุ้ย อุ้มบุญบาปไหมไม่บาปนะ ทุกคนช่วยกันกดซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าอุดหนุนกูจ้า น้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำมาโม่แห้งสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original และหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมรับประทาน กดในตะกร้าได้เลยจ้า เขาก็ต้องไปซื้อปลั๊กต่อเพิ่มหรือเปล่าวะฝากกดซื้อของด้วยเขาติดกล้องหรือยังวะ กูได้ยินเสียงคือคาคือคาเขาเริ่มยิงกล้องหรือยังเดี๋ยวกูไปดูก่อน ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะ อ๋อเขาเริ่มยิงกล้องแล้วอ้าวกูก็ไม่ได้ location กล้อง ทุกคนช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วย ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า มุมมันได้ไหม มุมมันได้อยู่ไหมโอ้ได้ ให้ อีกตัวก็หลังบ้านก็ได้ทั้งนั้น ก็ติดติดหลังบ้านติดตรงกลางๆเหมือนเดิมเหมือนกัน เออตรงนี้ดี เออดี อันนี้เดี๋ยวแย่สายไฟเข้าข้างในเจาะรูแล้วก็ยาเนาะ นี่ติดกล้องแล้วทุกคน อันนี้หน้าบ้านเดี๋ยวอีกตัวนึงติดหลังบ้าน อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้าด้วย ตอนนี้ช่างกำลังติดอยู่เดี๋ยวต้องเอาเต็นท์ออก โอ้ถ้าวันนี้มีเวลาเหลือว่างๆตอนเย็นอาจารย์ฝากช่วยขยับเต็นท์ที่หน่อยได้ไหม เนี่ยอุ้ยโทษเต็นท์นี่ ใช่ ขยับมาค่อมตรงนี้ได้ไหม เนี่ย พวกเราจะได้นั่งกันได้ด้วย ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เก็บแหละ แต่ว่าเต็นท์วางตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็วางต่อไปนี่เลยก็ได้ วางแค่ตรงนี้ตรงตรงค่อมเนี่ยเต็นท์หนึ่งเพราะว่ามันมันขวางหน้าบ้าน กล้องมันมองไม่เห็น วางนี่กับวางนี่ วางต่อเลยใช่ แล้วเดี๋ยวเวลาทำอะไรเสร็จแล้วค่อยเก็บ เพราะว่ามันนี่มันเต็นท์ชุมชนเขา โอเค อีเต็นท์นี่มันยังขยับได้อยู่ไหมเนาะ
ขยับได้
แต่เดี๋ยวเอาอีกเต็นท์หนึ่งมาวางก็จะพอดีอันนี้เนาะ ก็ไม่ต้องขยับทั้งนั้นเพราะเดี๋ยวเอาอีกเต็นท์หนึ่งมาวางเพราะเดี๋ยวรอขึ้นหลังคาเหล็กก่อน ตอนจะขึ้นก็เดี๋ยวเก็บเต็นท์มากลาง
น่าจะต้องขยับอันนี้ออกมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงไหมคะอาจารย์
ไม่ถ้ามันวางได้ไม่ต้องขยับก็ได้ เออแต่อาจจะว่ามันวางพอดี ก็เดี๋ยวรถมันจะได้เดินหน้ามาได้ไง นี่รถมันมีสองคันนะ อีกคันหนึ่งจอดฝั่งบ้านไง แต่อีกหน่อยเดี๋ยวมาเจสตี้จอดในบ้านก็ได้ แล้วรถเก๋งมาจอดนี่ก็ได้ เวลา เวลาที่พวกแอดมินเขามารับอาจารย์อ่ะ ให้เขารออยู่บ้านดูไม่ต้องมารอตรงนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ของที่เวลาจะขนขึ้นขนลงใช้ขนที่บ้านใหญ่ เนี่ยมาเจสตี้ อีมีชัยเล่นกูเล่นรถกูแล้ว ช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วย หน่อยดูรอยดิ นี่มันไม่ใช่รอยขนแมวนี่มันรอยข่วนเลยเนี่ย นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อีมีชัยอีสันดาน อีแมวชั่ว กูบอกว่ากูไม่ให้ใครเจิมรถอีมีชัยล่อกูซะแล้ว เจิมคนแรกเลยจ้ะ อันนี้หลังบ้าน หลังบ้านน็อกดาวน์ นี่ เดี๋ยวกล้องข้างหลังติดอีกอันหนึ่ง นั้นบ่อน้ำ เปิดน้ำพุอยู่เห็นไหม ให้ออกซิเจนกับแม่น้ำลำคลอง อีต้นนั้นตายอ่ะกูว่าตายอ่ะนะกูว่าไม่น่าไม่น่าผัดใบอ่ะกูว่าตาย อีต้นเนี้ย ใบสีน้ำตาลทั้งต้นเลยกูว่ามันตายว่ะกูว่ามันไม่น่าจะรอดแล้วว่ะ กูว่าไม่น่าใช่ผัดใบอ่ะกูว่าน่าตายหาแล้วน่ะ ก็ทำไมจู่ๆตายวะงง กูแทบจะไม่ได้ออกมาด้านหลังเลยข้างหลังบ้านเนี่ย ระเบียงนี่กูแทบจะไม่เคยนั่งเลยมั้งเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ทำไว้เนี่ยอันนี้เขาให้กูมานะบ้านนี้ประตูออกเดี๋ยวติดกล้องใต้ไฟ ใต้ไฟ เอาไว้ส่องหลังบ้าน ให้ใครอยู่กูนี่ไง จะใครล่ะก็กูอยู่บ้านหลังนี้กูนอนนี่ บ้านใหญ่ไม่ได้นอนแล้วไม่มีห้องแล้ว เนี่ยบ้านกูเนี่ยหลังเนี่ยหลังแค่นี้ก็พอแล้วเอาหาอะไรใหญ่โต มึงดูกูอยู่แค่เนี้ย มึงจะเอาอะไรนักหนาบนบ้านกูทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีใครอยู่ เอาไว้เพื่อเราลองรับคนมาปฏิบัติธรรม จะเอาหาอะไรนักหนานี่กำลังติดกล้องวงจรปิดอยู่ ใครไปใครมากูจะได้ด่าออกกล้องได้สะดวกนี่เสียงนี่ออกได้นะเดี๋ยวใครเดินปัดตู้ปัดตู้เป๋มากูด่ากระจุยเลยนะ กูด่าผ่านอีกล้องวงจรปิดนี่แหละ ฝากซื้อของในตะกร้าด้วยเร็วทุกคนกด กูด่าเง่ากระโดดกูด่าผ่านกล้องเลยใครมาเดินผ่านกล้องกูกูกูด่าจริง มีรถส่วนตัวแล้วจะอัพค่าตัวไหมกูไม่มีค่าตัวจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ กูไม่มีค่าตัวจ้ะ กูจะอัพอะไรก่อนในเมื่อกูไม่มีค่าตัว ทุกวันนี้กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าค่าตัวกูเท่าไหร่ เอาอะไรมาอัพค่าตัวจ๊ะ
ที่สองเมื่อกี้ก็เห็นหลายๆนะ
ตอนนี้กำลังเละเทะเลอะเทอะอยู่ เทพื้นอีกแล้วจ้า นี่ เทพื้นใหม่อีกแล้วจ้า เทพื้นอีกแล้วจ้า บ้านที่แปลว่าบานจ้า ทำอะไรกันอ่ะ พวกกินเหรอ
เห็ดเกาะ อ้าว
อันนี้บนบ้าน นี่พื้นสำเร็จแล้วนะจ๊ะพื้นพื้นปูเสร็จแล้ว มึงดูนี่บ้านกูเมื่อก่อนเป็นสีชมพูแบบนี้มึงดูสี เนี่ยอีเสาชมพูชมพูเนี่ยเมื่อก่อนบ้านกูทาสีชมพูแบบนี้ทั้งหลัง มึงว่าน่าอยู่ไหม นี่ และสีที่สีชมพูนี่ นี่เริ่มทาแล้วนะ แล้วกูต้องมาทาสีใหม่ ตอนนี้เราใช้โทนเทา เดี๋ยวสีเทาจะทำแบบเสาจะเปลี่ยนเป็นแบบสีเสาหมดเลย จะเป็นโทนเทา นี่กระเบื้องที่เราปูแล้วนะจ๊ะบ้านดูกว้างดูสว่างดูเลิศ ครัวก็กำลังทำใหม่ นี่ตรงนี้เดี๋ยวปูกระเบื้องใหม่ทำใหม่ขึ้นตัวปูนใหม่เพราะว่าเพิ่งทำ เพิ่งทำพื้นเสร็จ อันนี้จะเป็นตัวลิ้นชักของครัวสวยไหม สีเขียว นี่ ธีมเขียวจ้านี่สวยมาก ลิ้นชักช้อนนะ เนี่ยพวกลิ้นชักพวก ของครัวของครัว จะเป็นสีเขียวหมดเลยบานพับบานเปิดบานปิดในครัว สีเขียวหมด เดี๋ยวรอดูกระเบื้องครัวว่าสวยขนาดไหนเป็นกรานิโต้ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ตอนนี้ก็กำลังปูกระเบื้องหน้าบ้านอยู่ ระเบียงหน้าบ้าน ปูกระเบื้องใหม่ นี่ เป็นแผ่นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ เป็นพื้นสาก นี่ เป็นแบบแผ่นสากกำลังปูด้านนอกจะเป็นลายหนึ่งด้านในจะเป็นลายหนึ่ง กำลังปูอยู่ ทำใหม่หมด ทำใหม่เพื่อรองรับคนนี่แหละ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ทำเสร็จทุกคนก็จะเข้ามาบ้านอาจารย์ทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ได้ทุกคนอย่าลืมกดซื้อน้ำพริกนะจ๊ะ น้ำพริกมีคูปองส่งฟรีช่วยกดซื้อของในตะกร้าค่าปูกระเบื้องบ้านกูด้วยจ้า ตอนนี้ของเต็มบ้านไปหมด นี่ วางบานไปหมดแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะโล่งหมด มึงรอดูเลยแล้วเดี๋ยวบ้านกูจะโล่ง ไม่มีอะไรขวางเลยโล่งทุกอย่าง เพราะว่าเอาไว้คนนั่ง ฟังธรรม ทุกวันเสาร์อาทิตย์ นี่บันไดนี่ก็ล็อกกระเบื้องเก่าออกปูใหม่ มึงนอนอีกแล้ว ทำงานห้านาทีนอนชั่วโมงหนึ่งสันดาน พรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเกือบอะไรตั้งแต่วัน แพ็คแพ็คของเนี่ยเก้าอี้กูยังไม่ได้เอาขึ้นบ้านเลยเนี่ย ฟังทำบ้านใหญ่สิจ้าบ้านเล็กมึงจะไปนั่งยังไงล่ะกูนั่งคนเดียวก็เต็มบ้านแล้ว ฝากซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ทำใหม่หมดกระจกก็ทำใหม่ กระจกทำเสร็จแล้ว กระจกอลูมิเนียมทำใหม่หมดเพราะว่า กระจกเดิมทีเป็นหน้าต่างไม้ ไม้เก่าๆเลยปิดสนิทบ้างไม่สนิทบ้าง แล้วมืด ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระจกบานเลื่อนสว่างเลยทีนี้ดูโล่งโปร่งสบาย
ระวังลื่นนะ
เนี่ยเป็นกระจกหมด เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมยังไม่ได้แกะไอ้นี่ออก สติกเกอร์เฟรม พัดลมเพดานไม่ขายจ้าบริจาควัด เดี๋ยวถอดหมดจ้าพัดลมเพดาน ถอดออกหมดถวายวัดจ้าไม่ได้ใช้แล้ว ให้วัดเอาไปใช้ต่อมีวัดรับแล้ว โซฟงโซฟาหลุยกูนี่กระเด็นลงมาข้างล่างหมดนี่ ตรงนี้กูก็ยังนั่งไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่า ของเต็มไปหมดจนกว่าจะเคลียร์บ้านจบถึงจะเริ่ม ทำตรงนี้ เดี๋ยวกูจะต้องขอแรงอาสาพวกพวกแอดมินอ่ะหลังจากบ้านเสร็จแล้วเราจะเริ่มจัดบ้านจะเริ่มขยับบ้านอ่ะเดี๋ยวต้องขอแรงอาสาทุกคนมาช่วยเตรียมบ้านจัดบ้านเพื่อเปิดรับ เปิดรับ คนมาฟังธรรม เดี๋ยวรอทุกอย่างให้เสร็จก่อน ให้ทุกอย่างเสร็จก่อน อาสาเตรียมตัวเลย
ลากปลั๊กในที่เสียไปเลยเกะกะ
โอ้ยเมื่อย ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะ ถือขาตั้งกล้องเมื่อยแขน ทุกคนช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ขอเป็นแผนกโรงทานได้เลยโรงทาน มาตั้งอาหารคนผู้ชายขอแรงผู้ชายเยอะๆหลายๆคนมาช่วยกันยกของแบกของ ผู้ผู้หญิงพลังช้างสารก็ได้ ได้หมด เปิดบรรยายทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่เสาร์อาทิตย์นี้ไปเจอกันเดอะมอลล์งามวงวานชั้นสี่ชั้นสี่บ่ายสาม เพราะอาทิตย์นี้บ้านยังไม่เสร็จอาทิตย์หน้าก็ยังไม่รู้ว่าบ้านจะเสร็จไหม ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ฝนยังไม่ตกแต่ครึ้มมาก มืดครึ้มมาก ช่วยกันซื้อของตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคน น้ำพริกปลาทูก็เลิศเลิศจริง เลิศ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 
เออไว้พรุ่งนี้ไง ทำหลายอย่างเพราะว่าหลายอย่าง
น้ำพริกอะไรขายดีที่สุดตอนนี้ผัดหมูสับ ผัดหมูสับขายดีที่สุดตอนนี้ ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะวันนี้ไปไลฟ์สดกับคุณกันจอมพลังตอนหนึ่งทุ่ม พรุ่งนี้ไลฟ์สดกับคุณกันจอมพลังตอนหนึ่งทุ่มนะ หมูทอดแดดเดียวตอนนี้เรามีแต่เค็มขายไม่มีหวานขายจ้า หมูทอดแดดเดียวตอนนี้เราขายแบบเค็มนะจ๊ะสามารถกดซื้อได้เลยแบบเค็ม เค็มนัวเค็มนัว วันนี้จากคุณกันจอมพลัง ไม่เห็นอาจารย์ที่บูธเซ็นทรัลมหาชัย จะเห็นกูได้ยังไงกูไปมาแค่วันเดียว ใครก็จะว่างไปยืนขายของแล้วกูไม่ได้ว่างเลย ช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ไลฟ์สดกับคุณกันตอนทุ่มหนึ่ง ไลฟ์สดกับคุณกันจอมพลังตอนหนึ่งทุ่มตรง หนูอยู่กับแม่แล้วไม่มีความสุข เพราะหนูมีแม่ความคิดไม่ตรงกัน มึง ไม่มีใครได้อะไรตามความต้องการทุกอย่าง มึงเอง ก็ไม่เป็นที่ต้องการหลายอย่างของแม่ แม่ ของมึงก็ไม่เป็นที่ต้องการของมึงหลายอย่าง ไม่มีใครสมความปรารถนาไปทุกเรื่อง ไม่มีใครทำให้ใครถูกใจหรือพอใจหรือคิดตรงใจกันได้ทุกเรื่อง แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ อยู่ร่วมกันได้ กูกับพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ความเห็นตรงกัน แต่กูก็อยู่กันได้เพราะกูรู้สึกวาง มึงก็จะเอาตัวมึงเป็นที่ตั้ง เขาก็จะเอาตัวเขาเป็นที่ตั้ง ต่างคนต่างไม่ลงซึ่งกันและกันมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน มึงบางทีมึงก็ต้องวางบ้าง ไม่ต้องให้แม่คิดเหมือนมึง ไม่ต้องให้ใครคิดเหมือนมึง มันไม่จำเป็นเลยมึงที่จะต้องให้ทุกคนคิดแบบเดียวกับที่มึงคิด เพราะฉะนั้นมึงไม่จำเป็นต้องมาพูดว่า อยู่กับแม่ไม่ได้เพราะความคิดไม่ตรงกันมึง ในโลกนี้ไม่มีใครมีความคิดตรงกันทุกเรื่อง ถ้ามึงจะให้ทุกคนมีความคิดตรงกับมึงทุกเรื่องมึงไม่ควรอยู่ในโลกนี้ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะคิดแบบเดียวกับมึง แม่มึงมีสิทธิ์ที่จะคิดคนละเรื่องกับมึงก็ได้ มึงก็มีสิทธิ์ที่จะคิดคนละเรื่องกับแม่มึงก็ได้ เราไม่ก้าวก่ายความคิดของกันและกัน แต่มึงต้องคิด ในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่น มึงต้องไม่ยัดเยียดความคิดของมึงให้แม่มึง ไม่ควร เพราะฉะนั้นเลิกคิดแบบนี้ซะ ที่มาบอกว่าความเห็นไม่ตรงกันก็เลยไม่คบกันความเห็นไม่ตรงกันก็เลยไม่คุยกันความเห็นไม่ตรงกันก็เลยไม่อยากอยู่ด้วยกัน มันไม่มีหรอกมึงที่จะความเห็นตรงกัน เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีสตินะมึง อยู่กันตามอัตภาพ ไม่ต้องให้ทุกคนมาคิดแบบเดียวกับมึงก็ได้ ทำไมจะต้องให้ทุกคนคิดแบบเดียวกับที่มึงคิด ในเมื่อเขาไม่ได้อยากจะคิด อาฝากกดตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน น้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกเผาปลายะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมรับประทานในตะกร้าเลยจ้ะ ช่วยกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน